สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะคะก็มากันในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปลองของกันอีกแล้วค่ะเพราะว่าช่วงนี้คืออะไรของออกใหม่เก่งออกแบบว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วทางเราเนี่ยต้องรีบอัปเดตกันเลยทีเดียวนะคะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยคลิปลองของก็น่าจะเยอะกันหน่อยเนาะซึ่งมาในวันนี้เนี่ยของที่เราจะมาลองกันนะคะไม่ใช่ของที่แบบว่าใหม่ซะทีเดียวนะคะเป็นของที่มีมานานแล้วเป็นของถูกและดีที่แน็กเคย review ไปแล้วด้วยค่ะแต่ว่ามาในครั้งนี้เนี่ยเขาออกสีใหม่มาด้วยกันทั้งหมดห้าสีนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะเป็นลิปของ sasi นะจ๊ะอันนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า XOXO Liquid Lip นั่นเองนะคะที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นกระแสช่วงหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นอา lipstick ที่ใช้ดีนะ pigment ชัดเจนสีสวยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยแน่นอนค่ะทางแบรนด์ของเขาก็ออกสีใหม่มานะเป็นสีที่แบบว่าเขาบอกมาว่าเป็นสีที่ทาแล้วยังไงก็รอดนะคะเป็นสีที่สวยสดใสอะไรประมาณนี้นะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าห้าสีใหม่ของเขาเนี่ยพอทาออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะ โอเคค่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงห้าสีใหม่เดี๋ยวแน็กขอประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเบอร์สองศูนย์สี่นะที่เป็น favorite ของแน็กเนี่ยตอนนี้มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วนะคะซึ่งมันเป็นสีที่สวยมากจริงๆอ่ะทุกคนเป็นโทนแบบว่าอิดอิดส้มๆที่เฮ้ยถ้าทาเบอร์เบอร์ก็คือจะเป็นสายเกาหลีนะคะแต่ว่าถ้าทาแบบเต็มปากอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นโทนแบบว่าสายฝอปังๆนะก็เป็นสีที่สวยมากจริงๆนะคะมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนั่นเองค่ะอันนี้ก็มาบอกกันไว้เนาะมาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้าสีใหม่ของเขาเลยดีกว่านะซึ่งตอนนี้เนี่ย เรายังไม่ได้แกะซีลเลยเดี๋ยวขอแกะซีลแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนคือจะบอกว่าแค่มองจากข้างนอกก็รู้แล้วว่าสีสวยแค่ไหน บอกเลยนะคะว่าสามสีนี้เนี่ยตัวเต็งแน่นอน <laughs> แบบอืมฉันว่าแบบมันจะต้องเป็นนูที่สวยมากๆแน่ๆนะโอเคเดี๋ยวแน็กก็จะมาสวอชสีให้ดูเลยนะคะว่าพอมันอยู่บนปากของแน็กแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคค่ะ ก็ดูสวอตสีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็คือสวอตกันอย่างยาวนานนะจ๊ะจนพระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเออหลังจากที่แน็กลองดูแล้วเนี่ยแน็กชอบสีไหนมากที่สุดนะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแน็กชอบสองสีนี้มากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์ห้าแล้วก็เบอร์ห้าศูนย์หนึ่งนั่นเองนะคะหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์สีชมพูน่ารักน่ารักกะปินะคะ ดูสุภาพแล้วก็เบอร์ห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยจะเป็นโทนสีน้ำตาลที่เฮ้ยดีงามมากๆนะคะเหมาะกับผู้หญิงผิวเข้มมากนะทาแล้วแบบมันพอดีมากทุกคนเป็นสีน้ำตาลที่แพ้ทางทาแล้วสวยนะคะ ก็แนะนำสองสีนี้กันเลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาสรุปกันเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าแนทก็เคยลองใช้รุ่นนี้แล้วแหละก็พอจะทราบดีว่าเออมันประมาณไหนเนาะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเนี่ยก็เป็นในเรื่องของแพ็กเกจแพ็กเกจก็มีความเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายนะ ราคาก็น่ารักด้วยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนั่นเองนะแล้วก็สีของเขาเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือทาแล้วรอดหมดเลยนะคะ และมาในส่วนของการติดทนอันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะทราบกันดีว่ารุ่นนี้ของเขาติดทนมากจริงๆนะแล้วเนี่ยก็ทดสอบการกันน้ำให้ดูด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยกันน้ำได้ดีมากๆนะเอามือถูเนี่ยก็มีหลุดออกไปเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ และมาในส่วนของ pigment อะไรเงี้ย pigment ชัดเจนกลบริมฝีปากได้มิดแบบว่า แน่นตึบนะคะ เรียกได้ว่าแน่นตึบมากนะทาแล้วก็เออไม่เห็นพื้นปากเดิมเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยสรุปโดยรวมหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ก็คือแนะนำให้ไปลองดูกันนะคะ สีสวยมากแล้วก็หาซื้อง่ายนะ มีขายตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไป หรือว่าจะเป็นวัตสันก็มีขายนะคะ ก็ลองไปหาดูกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยนะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel แน็กด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยแน็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย